สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆคนและสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ เอามาพบมาพอกันนะครับกับผมกรกฤศิน มาเจอกันนะครับที่เพจออกรพลังเลข นำโชคนะครับในวัน พุธ ที่หก มีนาคมนะครับ มาเจอกันก็ เช่นเคยนะครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์มีแนวทาง มาแบ่งปันนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮานอยนะครับ ลาวพัฒนานะครับแล้วก็ รัฐบาลนะครับส่วนตัว เด่นก็ให้ไปแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ จะได้ตัดให้เหลือน้อยตัวนะครับว่ามีตัวไหนอะไรยังไงนะครับมา ดูมาชมกันนะครับ ลองค้นหา ก่อนจะเชื่อไม่ต้องเชื่ออาจารย์นะครับอยู่ในโลกโซเชียลก็จะเชื่ออะไรง่ายๆให้ให้ค้นหาก่อนเด้อเข้าไปใน Google ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า ศาสตร์ตัวเลขสี่สองแปดเก้าก่อน มันมีที่มาที่ไปแบบไหนใครที่เป็นอาจารย์ เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลข ไม่แม่นเขาไม่เรียกอาจารย์เพราะให้หวยนะ นะอาจารย์เป็นอาจารย์ดูดวงนะอาจารย์ดูลายมือพยากรณ์ไพ่ยี่สิบสี่อยู่ในศาสตร์ตัวเลขมาก็สิบกว่าปีแต่ทุกคนอาจจะ เพิ่งจะมาเจอเนาะอาจารย์มามาออกสื่อโซเชียล มาสร้างเพจครั้งแรกปีหกสาม นะครับปีนี้ปีหกเจ็ดอาจจะบางคนอาจจะเพิ่งเจอ แต่ก่อนอาจจะเห็นเฉพาะลายมือเนาะลายมือที่เขียนกรกาฬสินธุ์แต่ก่อนเนี่ยถูกไหม นะมันเลยไม่รู้ที่มาที่ไป นะครับ ทุกวันนี้อาจารย์แต่ละสำนักมันก็เยอะแยะ แต่เพิ่งจะมาเกิดช่วงมีฮานอยลาวนี่แหละ นะครับแต่ก่อนมันมีแต่รัฐบาล <laughs> นะอาจารย์ก็อยู่วงการนี้มาตั้งแต่สมัยนู้น เอ่ออะไรเนาะมีอาจารย์ที่ดังๆสมัยก่อนที่ แต่บ้านไผ่เมืองพลก็อยู่ด้วยกันอยู่ ป๋าเสากันอีกคนหนึ่งแล้วก็ ปูประมาณนั้นเนาะสมัยก่อนนู้นนั้นจะมีปูประมาณนั้นที่ให้เลขสามตัวโต๊ดแตกอะไรต่างๆรุ่นก่อนนู่นๆนะช่วงนั้นอาจารย์ยังเป็นหนุ่มเมืองน้ำดำอยู่เนี่ย ก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นกรกาฬสินธุ์เนี่ยก็มีปลอม หลายๆสื่อพี่น้อง นะครับ เอ๊ะ มันไม่ใช่เขาจะไม่เรียกอาจารย์ เพราะการให้หวยมันมันมันไม่ไม่ภูมิใจไหมอาจารย์ก็ไปเรียนนะครับการดูดวงเนี่ยนะสมัยก่อน สิบกว่าปียี่สิบปีคือหลัง คาเลี้ยนคาคู่ก็สองสามหมื่นเนี่ยสมัยก่อนน่ะกับว่าหน่อยเด้ <laughs> เออ นะครับก็ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ถึงมาทุกคนเพิ่งมารู้อาจจะอยู่ในบางคนอาจจะไม่ถึงปีบางคนก็เดือนสองเดือนหรือบางคนอาจจะเพิ่งจะมาอยู่เพิ่งจะมาเห็นก็ ก็ได้เนาะใช่ค่ะอาจารย์ดูไลฟ์สดทุกงวดลอตเตอรี่นะ อะไรนี่อาจารย์เอามาให้ดูหน่อย เอามาให้ดูเห็นบ่อยๆหวยเข้าบ่อยเออนะ เอา เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะแนวทางอาจารย์ให้เจ็ดแปดเก้าไพ่ในสามตัวแต่ว่า แต่มันจะมีเด่นบนเด่นล่างอยู่สองตัวเด้อ อยู่ในสองตัวนี้ที่อาจารย์จะให้นะครับให้พิจารณาเอา นะแต่ถ้าไปเห็นใบฟ้าก็จะรู้ว่าอันไหนบนอันไหนล่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้เป็นตัวเด่นไปสองหางนะใคร นะครับคือตัวนี้นะครับ จำได้ค่ะลายมืออาจารย์สวย และมันมีการปลอมอาจารย์เขียนลายมือให้งวดสุดท้าย นะชุดถล่มเจ้ามือหรือเม็ดเดียวเมื่องวดวันที่สิบหก สิงหาเนาะ จะมีทุกคนสิงหาเนี่ย ปีหกสาม มันออกแปดแปดนะถ้าลองไปดูลอตเตอรี่ย้อนหลังเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแปดแปดละ อาจารย์ให้ไปเม็ดเดียวนะนอกนั้นไม่ได้ให้อีกเลย นะครับตั้งแต่ปีหกสามแล้ว ถ้าเห็นทุกวันนี้เห็นคำว่ากรกสินเม็ดเดียวถล่มเจ้ามือเขาไปเอาของเดิมอาจารย์เขาไปลบตัวเลขลบงวดออกเอาไปใช้อยู่ยังมีอยู่นะครับ นะอาจารย์เขียนงวดสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดนะปีสิบหกสิงหาปีหกสาม นะครับอาจารย์มาเปิด เปิดเพจ เปิดเพจกรกสิน เอฟ ซี ปีหกสาม นะครับนะมาไลฟ์สดครั้งแรกน่าจะเป็นเดือนตุลาคม ช่วงนั้นหวยรัฐหวยลาว นะเข้าตั้งแต่เมษามาหลุดตุลา เจ็ดเดือน ตอนนั้นหวยลาวมันมีอาทิตย์ละสองครั้ง นะครับมันมีจันทร์กับพุธเนาะไม่ใช่มีจันทร์พุธศุกร์ นะครับเดือนละสี่งวดลองไล่เอา เจ็ดเดือนหลุดไปแปดงวด นะลองลองคูณเจ็ดเจ็ดเจ็ดเอาเจ็ดมันเจ็ดเดือนเนาะ ลองเอาเจ็ดคูณนะครับทุกคน เจ็ดเดือนเดือนหนึ่งมันสี่อาทิตย์อาทิตย์ละสองงวดเดือนละแปดเนาะ มันห้าสิบหกงวดหลุดไปแปดครั้ง ที่นี่เขาก็เลยไม่ให้ไล่นั่นแหละโปรโมท สินค้าให้เขานำ หลุดเลย <laughs> มามามาหลุดเลยนะหลุดสามงวดติด นั่นแหละนะครับอาจารย์มาไลฟ์ครั้งแรกมาให้เห็นตัวเป็นๆเดือนตุลาในเพจกรกสิน เอฟ ซี นี่นะใครใครมา นอกนั้นอาจจะไม่เห็น นะใครติดตามยังไม่ถึงเดือนถึงปี ยังไม่สามปีคือหลังอาจจะจำอะไรอันนี้ก็บอกที่มาที่ไปพวกที่ไม่เชื่อไม่เห็นนี่เนาะ อ่ะต่อไปนะครับรัฐบาลนะ ของเราจบแล้วเพราะว่าลอยเราให้ไปแล้วนะต่อไปถึงรัฐบาลแล้ว นะครับ นะ รัฐบาลตัวเด่นนะครับประจำวัน เสาร์ที่สิบหก นะตามนี้ นะครับเสาร์ที่สิบหก ตัดให้ไปสองหางตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่าง นะครับใครฟังไลฟ์สดครั้งก่อนน่าจะปฏิดประต่อ อาจารย์ก็เล่นทุกเทียเนาะ นะอาจารย์ก็ซื้อทุกครั้งนั่นแหละอาจารย์ไม่ได้ไปเชื่อใครอาจารย์เชื่อตัวเอง <laughs> เนาะเออ อาจารย์เชื่อตัวเองนะ นะตั้งแต่ก่อนนะมาถึงปีหกสี่ ที่เปิดอาจารย์หนีเขา นะหนีหนีหนีจากเพจกรสิน เอฟ ซี ไปเปิดเพจคนดวงเฮงหกสี่นะตอนนั้นรัฐบาลเข้าติดต่อกันแปดงวด นะ อาจารย์ซื้อนะไม่ได้เชื่อใครหรอกอาจารย์เชื่อตัวเองอาจารย์ซื้อแล้วก็ได้รถเงินสด นะ จาริสมั้งคันนั้นน่าจะประมาณหกแสนกว่าซื้อเงินสดนะ ก็เพราะจากเชื่อตัวเอง <laughs> เนาะ นะใครมาไม่ทันหลังจากนี้เพิ่งจะมาเจออาจจะ ยังไม่รู้ เนาะใครตามมาตั้งแต่สมัยหนุ่มเมืองน้ำดำมาจนมาถึง เพจ นะครับเพจ กรกสิน เอฟ ซี ก็เปลี่ยนเพราะว่ามีปลอมมาเยอะแยะ นะครับก็ไม่เชื่อตัวเองก็ออกเจ็ดแปดเก้า นะครับย้อนหลังไปดูน่าจะหลายช่องอยู่ในเพจนี้ยังลงอยู่ล่างสุดนะครับที่น่าจะเป็นช่องวัน นะกับ อมรุนทีวีหรืออะไรเขายังลงข่าวอยู่นะ <laughs> ลองอยู่ในเพจสุดๆนะวันที่สิบหกพฤศจิกายนน่าจะเป็นปี หกห้า